สวัสดีครับ เราจะมาดูว่า ผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรมาให้เราเนาะวะ เดี๋ยวเปิดดูก่อน กล่องเบ้อเร่อเลย ไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้ ไม่รู้ คุณเหรอ กล่องใหญ่มาก โอ้ ระวังของแตก ห้ามโยนเลยนะ นี่เขาบอกว่าห้ามโยน เพราะว่าระวังของแตก โอเค เราก็จะไม่โยนแล้ว เราพลิก ละพลิก อ๋อ ผู้รับ ผู้รับชื่ออะไร โอ้ โอเค โอเค ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา เราก็ต้องเปิดดิ ไม่เปิดเราจะรู้ไหมเป็นอะไรข้างใน แล้วทำ ทำ ทำ โอ้ มือข้างเดียว โอ้ เปิดยากจังนะ เป็นอะไรเอ่ย คุณนะ โอ้ย เป็นกระปุกเนาะ เป็นกระปุก สองกระปุก คุณนะ โอ้โห เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห ทับตรามาอย่างดีเลย ปุกเบ้อเร่อเลย ปุกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ คุณนะ นู่นน่ะ เต็มเลย เดี๋ยว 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 โอ้ พี่น้องจ๋า ปุกใหญ่มาก ใหญ่ จะเป็นอะไรข้างในไม่รู้ ดูเหมือนจะเป็นพริกอะไรวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว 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 ชิมดู ช้อนนี้ชักจะเริ่มโมโหแล้ว ทิ้งพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยว โอ้ เป็นน้ำพริก พริกอะไรเนาะ เขาเขียนมาหรือเปล่าไม่รู้ สงสัยจะเป็นน้ำพริก กินเหมือนปลาดุก อร่อย โอ้โห พี่น้องดู ดู ดู ดูนะ น้ำพริกปลาดุก แห้งๆ นะ ได้ชิมแล้วชิมอีก อร่อย อร่อย อร่อยมาก อ่ะ แกลองว่ะ
ทำงานอยู่
อร่อย อร่อย
ตักออกเลยจะกินข้าว
กินอีก กินอีก เดี๋ยวกินข้าว
ทำงานให้เสร็จก่อน
ตักข้าว
ตักใส่จาน
นะ นะ ผู้ใหญ่ใจดี เขาผู้นั้นก็คือพี่สาวของยายเนี่ย พี่สาวที่อยู่สุรินทร์เนาะ เขาส่งมาให้ คุณนะ สองกระปุกใหญ่ นี่ก็น่าจะต้องแบ่งให้กับลูกสาวอีกกระปุกหนึ่ง เขาชอบ คนละหนึ่งกระปุก โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆ นะครับผม ถ้าหากว่าสนใจก็น่าจะติดต่อได้เนาะ ว่าเขาจะขายยังไงยังไม่รู้เนี่ย ขีดละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับผม น่าจะอร่อย อร่อย ขนาดผมว่าอร่อยต้องอร่อยจริงเนาะ เนี่ยกินแล้วกินอีกเนาะ คลุกข้าวนะสุดยอดมากนะ คุณนะ ปลาดุกจ้ะ ปลาดุก ไม่ต้องกลัวติดคอ รับรองเขาทำให้ละเอียด เขาคั่วมาอย่างเรียบร้อย ไม่ว่าแต่พริกแห้ง พริกป่นเนาะ พอแล้ว คลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ พี่สาวของเราด้วยนะครับ แกไม่ได้ทำขายหรอกเนี่ย ถ้าได้ขายก็ได้ขายคราวนี้แหละ เพื่อนๆ ยูทูบอุดหนุน โอเคครับ สวัสดีครับ